โลเพื่อนๆและชาว Socialcam นะคะก็ วันนี้เป็นวันที่ ยุ่งหมดเลย วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภา เสียงไม่ค่อยมี พอดีว่าฟ้าเพิ่งตื่นนะคะก็ เลยตื่นขึ้นมาดูโซเชียลเน็ตเวิร์กนิดนึง อ่ะก็ เดี๋ยววันนี้ มีเพลงอะไรมาให้ เดี๋ยววันนี้ร้องเพลงอะไรมาให้ฟัง เพราะว่าเมื่อวานไปดูหนังเรื่องไทม์ไลน์มา สนุกค่ะ ฟิน ซึ้ง เศร้า สุดๆ อยู่มีเพลงนี้เพลงค่ะชอบมาก คือเพลงคำถามซึ่งและคำตอบ <coughs> ฟังเลย เอาประมาณท่อนฮุกนะคะ <coughs> เพราะอะไร เหตุใดจะต้องไป โลกของเราที่สวย งาม จางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามมันค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม แค่มาตอบคำถามที่มีแต่เธอได้รู้ นะคะร้องได้แค่นี้ <laughs> ก็นะคะข้างในอยู่ที่บ้านเธอ perfect นะคะนี่ ก็เมื่อวาน มาตอนประมาณ5 ทุ่ม <coughs> มาตอนประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็จะได้นอนค่ะเที่ยงคืนกว่าค่ะ ไม่ไหวไม่ไหว ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย